บสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่นอ้องป้องปายกันเบิดกันสุข,ขู่สุคนเป็นฝั่งไทยและอฝั่งลาวที่จากต่างประเทศการยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบกการสุดชีวิตพ่อแม่พี่น้องเหรเนาะโดยในสำหรับวันนี้ทางบกา,าจะพาพี่พ่อน้องมาสักขึอนน้องไอเดียพ่อแม่พี่น้องเหรเนาะกับทางบกกาสิมาทางเอาเสาไฟลงพ่อแม่พี่น้องเหรเนาะกับสีทางบกสาทธิเปลี่ยนเสาไฟพ้าพ่อแม่พี่น้องเหรเนาะโดยกทาง ทางมาเกล็ไปหาหมูหากคู่เพิ่นกามาแหละพลอยพี่น้อยเนาะโดยอ่ะลูกสาวก็เอาเสียมมาแล้วพี่น้องยแบบนี้เสียมไปคุดเสาไพ่เพื่อพี่น้อยเนาะโดยการเสาไพกาเป็นเสาหน่อยพ่อนพี่น้อยเนาะกาทางมาเกล็กจะเอาเสาใหญ่ใส่เสาลักแกนพ่อนพี่น้อยเนาะจังมาตรฐานขึ้นไปพ่อนพี่น้องเยอม่ได้โจมกษัตริยได้อยู่บ่พี่น้อยเสาเสาใหญ่ซ้ำแบบนี้พี่น้อง ok, khỏe mẹ phi nương à, nóc, vòi lái hang, khỏe mẹ phi nương à, nóc, ở bên bờ sông cùng nhau chơi, thang bò cá si cút lùm, khỏe mẹ phi nương à, nóc, được, chơi cả thôi. uầy, thang bò cá phi nương à, đấy, mai phi nương à. không có hẹn chắc chưa, phi nương à, phai đấy. được, đi, tu sít, ôi, sao phai phai thế nào, rồi. Doi đời doi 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 mà doi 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 lục doi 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 lục doi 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 เอะไปขุดลุมก่อนบ้านี้พี่น้องเอ้วิจัยทางบอกก้าวค่าสีเสาเสาหนี้บ่ได้เปลี่ยนพ่อแม่พี่น้องสิมาเปลี่ยนทางเสากลางก่อนพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าทางเสากลางนี่รับนลำนักพ่อแม่พี่น้องเนาะอืมนี่ทางบอกก้าวจะเปลี่ยนทางนี้พี่น้องเหรอเนาะ นิกมามากับมาแล้วพอดีมาขุดลุมซอยนะบ,<า>บ่าวสาวซอยพ่อเรุดลอนพี่้เาสเป็นหินกับแขกแน่พี่น้อยไม ອາກດอນນນ້ນນາງູກສເພິ່ພ່ນືນອພ່ນມາາມອງຂົາົນດລມຕໍັນພນອ i can leave you now gia không có sao vô. Nó có hai vô nó không có cái này cái อ๋อต่อแข่งขนาดไปหน่ย,ยหิน หนาฝนได้นี่นะ

وابني انت มันกะได้ขนาดแน่นอมันกะได้ ok bạn lẹ lẹ bạn phía nào đó người lại khai nhói phía nào thằng cao sẽ long kinh mừng phô mẹ phía nào nó chắc sẽ đây lại phía nào lắc sao phai lắc bác nhảy phô mẹ phía nào bà cao sẽ hết phô địa phô mẹ phía nào nó rồi long mừng và sẽ đây để bỏ phô mẹ phía nào nó bỏ ra cả thằng bà cao sẽ hái mưu phô mẹ phía nào nó ໂດຍທາງພໍ່ຄັບໄປຫາຫມູ່ກໍມື້ກີ້ກໍເພິ່ນກໍບໍ່ຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານເພາະວ່າກໍເລີ່ມຊ້ວຊ້ວຍເພິ່ນກໍໄປໃຫ້ໄປນາເພິ່ວນພມ່ນ້ອງທາົາເຖิง່ບຢູມນ້ອງເเดี๋ยวລຮັດຜດລອງິ່ງພມນອນเดี๋ยวມກ່ນບານ້ອກິຊດ້ เดี๋ยวลิกรถเพื่อนก่อนบัดนี้พี่น้อยทางซ้ายมาทีิโน่ว่เออลิกรถเพื่อนเมื่อกี้นี่พี่น้องเอากระบอกเต้าเอาขากล้องตันทางเพื่อนน่าจะสิบไร่พอนี่พี่น้องเยเนาะกะสิบเปหาหมู่หาคู่หลายคู่หลายคนเพราะว่าสาวนักพอสมควรพอนี่พี่น้องเลยเดี๋ยวทั้งบมวกเต้าสิบเปหาหมู่คู่หลายคนให้มาซอยพอนี่พี่น้องยนะเลย สาวใหญ่หสาวใหญ่ยอมยอมยอมกินลองเบืองมากินนี่รู้สึกว่าโอ้าไปกันไปได้กันน่าสิยกคนเดียวไ่ได้ดอกพี่น้องเลยสาวใหญ่แหงอืมอากาสมันตั้งขึ่นนึ่งเดีวเน่งน้องเดียวเลยธมางเงียเเราถามให้่อนบเลยพี่น้องเลย Nó ở đây là thân nó mau hiền bọn họ Ờ, xa bại đi Rồi, cái giờ cứ tà đèn bọn họ Chịp tay là Ờ, chịp tay là cái thằng phò bọc họ bọn Hãy Ơ, lột thịt mình bắt đầu lột lột lột, lột thịt mình bắt đầu ngon nè Được rồi, mai, không có lạnh Ơ, không có lạnh Được rồi, này, lột thân đẹp là ha Ờ Lột thân đẹp nữa, phía nào này Hãy vào khóa home coi Ok, phía nào nó bạn này cả, thằng bà con sẽ có phim chút phim phim cho mình con Phía nào này, sẽ phải hạ mùng, hạ khu มาซอยกันหลายคนหลายคนพ่อแม่พี่น้องเหรเนาะโดยโอเคพ่อแม่พี่น้องนอกจากคลิปนี้ทางบ้าก้าวกาศร่ำร่าพระจากรพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพอพ่อกะไรคลิปหนักกันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเหรอเนาะโดยคลิปนี้กับทั้งบ้กเขาวกับขอบุญลุคุณทั้งเอฟซีทุกๆท่านที่เข้ามาฮับเบิ่งระหับสมแต่ต้นจนจบโดยบขชขำโฆษณาพ่อแม่พี่น้องเหรอเนาะโดยถ้าว่าเบ้าก้าวผิดพลาดประการใดเบ้าก้าวกาบขอโทษขอใคร ทันพี่พีน้องกันเบิดกันสุขูสุคนเบิดกันสุหมงสุบอนพ่อแม่พี่น้องเหรเนาะโดยทางพระเจ้าหอบุญคุณเอฟซีหลายๆทุกท่านเนาะก็ขอเพิ่นทำการทำงานอย่างขอสิ่งเศรษฐกิจอย่างขอเพิ่นลำรวยไปหนาพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยท้าว่าบอกเขาว่าพิพากษาการใดบอกเขาก็กล้าขอโทษขอไฟทัน้ี่พี่น้องกันเบิดกันสุขูสุคนพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยสำหรับที่นี้ลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยจุดท้ายนี่ผมก็เขาคำว่าสบ,บายดีพี่น้องสบ,บายดี